สวัสดีครับ วันนี้จะมา ติดตามผลงานการปลูกเมล็ดไม้แดงนะครับ ที่ ใช้เทคนิคพิเศษนะครับ ที่ทำให้โตเร็วงอกเร็วนะครับ หลังจากงอกเร็วแล้วนะครับ ดูครับ หลังจากแช่น้ำหนึ่งวัน ผมเอามาลงในกระถางที่ใส่ดินกับขุยมะพร้าวนะครับ คือเราใส่ดินลงไปแล้วก็วางเม็ดไม้แดงที่แช่น้ำมาหนึ่งคืนลงไป แล้วก็ โรยทับด้วยขุยมะพร้าว นะครับ หลังจากนั้น ห้า วันถึงประมาณ เจ็ด วัน ไม่เกิน เจ็ด วันครับ ผมรับประกันว่ามันงอก มันงอกแล้วมันโตเร็วมาก ไอ้ที่แหว่งนี่คือแมลงกินครับ ไม่ได้ฉีดยาอะไรทั้งสิ้นเนาะ ที่มันแหว่งแหว่งไปเพราะว่าถูกแมลงกัดกินนะครับ แล้วก็ใบ ใบเลี้ยงนะครับ นี่ใบเลี้ยง ใบเลี้ยงกลมๆก็เหมือนเมล็ดเนาะ แล้วก็ใบจริง ใบแท้กำลังแตกออกมาเป็นยอดอ่อนนะครับ นี่คือไม้แดงนะครับ เนาะ ถ้าหลุดจากช่วงนี้ไปได้ก็น่าจะรอดนะครับ แล้วก็จะไปแยกใส่ถุงชำอีกทีนะครับ ผลงานนะครับ ไม่เกินเจ็ดวันครับ ตาม คำบอกเล่าของปราชญ์นะครับ นะครับ วิธีนี้คือวิธีที่งอกเร็วที่สุดของไม้แดงครับ ไม่มีวิธีอื่นที่เร็วกว่านี้นะครับ แช่น้ำคืนเดียว ห้า วันงอกครับ ไม่ถึง ห้า วันด้วยซ้ำครับ เนาะ รดน้ำ ทุกวัน ถ้าดินแห้งคือรดน้ำนะครับ ไม่ใช่ว่า รดน้ำวันเดียวแล้วทิ้งเลย แล้วมันจะงอกเองนะครับ แล้วก็ไม่ต้องอบ ไม่ต้อง เอ่อ ใส่ในโดม ใส่ในถุงอะไรทั้งนั้นนะครับ วางมันอย่างเงี้ยนะครับ ใต้ต้นไม้ให้ร่มๆนะครับ จะไปวางกลางแจ้งนะครับ ตายนะครับ อ่ะ อันนี้กำลังจะงอกขึ้นมาอีกนะครับ งอกเรื่อยๆนะครับ ผมลงไปหลายสิบเมล็ดนะครับ ต่อ ต่อหนึ่งกระถางเนี่ย วางกันเบียดเบียดเนาะ ว่าพื้นที่มีน้อย แล้วก็ถ้าเขาโตจนสลัดใบเลี้ยงก็จะแยกไปใส่ถุงเพาะชำอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ สำหรับช่องคนปลูกป่าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ